คู่กัน
ก็
ที่เป็น
ไม่ทราบว่าคุณพี่มาด้วยเรื่องอะไรครับวันนี้ครับ
ไม่ไม่ทราบว่าวันนี้ตรงเนี้ยบ้านของ
วราพร
ของลูกเจี๊ยบหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ่าอย่างนั้นมาไม่ผิดบ้านแล้วเนาะเจอแล้วช้างเผือกในป่า
ก็เผือกจริงๆครับ
วันนี้ถือว่านะเป็นวันดีเป็นวันศีนะคะ จะเดินทางก็ สุขสบาย ก็ปลอดภัยนะคะก็ จะมาสู่ขอเนี่ยลูกเจี๊ยบเนี่ย ค่ะทางนี้จะขัดข้องอะไรไหมคะ
ไม่ขัดข้อง
อยากจะตอบก่อนคำถามด้วยครับ
ไม่ใช่
ต้องรีบตอบเตรียมเตรียม
บอกไฟเขียวผ่านตลอด
ต้อง เราต้องรับสัมพันธไมตรีนะ
ใช่
เราจะมา
เมื่อวานนี้ไปเห็นก็ชื่นใจเนาะ
จ้า
ทางที่บ้านก็ไม่มีอะไรค่ะก็เนี่ยกันเองค่ะ
โอ้บ้านนี้รักลูกสะใภ้ไม่ต้องห่วง
จ้า
เพราะว่า มันเอ้
รักไม่รักก็ถามเขาดู
อย่างเจ๊ทองก็มีลูกสาวคนเดียวเอ้ยลูกชายคนเดียว
จ้า
แม่ยาย
จ้า
เอาว่าไป
ว่าอะไร
ถามว่า
ฮะ ก็ขอลูกสาวก็ขอเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ให้แล้วก็ให้แล้วเนาะ
จ้า
เลย
ได้เวลา
แล้วก็แต่งกันวันนี้เลยเนาะ
เราจะได้เอาไปบ้านเราไว
ครับครับวันนี้เลย
เพราะถ้าเรามาก็ต้องการ
ลำเดียวกันเนาะ
สาวไว
ครับ
ลงเรือลำเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
เดี๋ยวก็ถามว่ารู้รู้เจ๊จำได้ไหมบอก
เพลงเรือล่มในหนอง
ๆไหนขอเพลงเรือล่มในหนองหน่อยสิขอเพลงหน่อย
ใช่
คนนี้คนนี้คนนี้
เดี๋ยวขอขอตัวแทนขอตัวเดี๋ยว
ก็ต้อง
เดี๋ยวขอตัวแทน
รอทองบ้างเลย
ขอตัวแทนหน่อยครับขอตัวแทน
จ้า จ้า
อากูผมต้องเรียกอากูนะฮะ
จ้า
เชิญเชิญเชิญมาพูดหน่อยครับ
เลยเข้า
ป้าเหรอ
คนนี้น้าชายนะคะ